ครับมื้อนี้มาใส่ปุ๋ยไปกับสายน้ำหยดนะครับ อืม ก็เฮ็ดแล้วละละ แล้วเพิ่งมาถ่ายนะครับ นี่ครับ มัน วันนี้ ก็ สิบสามวันเนาะถ้าจำไม่ผิดเลย นี่ครับแต่ละต้นแต่ละแถวกำลังสวย นะครับ ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วจะกลับเข้าบ้านแล้วนะครับ อืม
สวยงามครับก็มันแน่
อืม ครับ ไปไปไปมากอะชื่นชมครับ คนไกลไปไกลมากกะว่าเอ้าคือเฮ็ดคักแท้ว่าสัตว์ <laughs> ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง นี่ครับปัญหาของเบิ่ง YouTube หลาย <laughs> เบิ่งแล้วก็อยากเฮ็ดนะครับ <coughs> เดี๋ยวโอกาสหน้าจะพามาเบิ่งตัวนี้ครับนี่ มันอีหยังคือว่าตั้งไว้จังซี่นะครับนี่ หรือว่ามีหัวจังซี่เฮ็ดไว้เพื่อหยังครับ รั้วทำไว้เพื่ออะไรนะครับเนี่ย ปัญหาของผมคือ <coughs> หมาครับ หมามันจะมาหยอกกันใส่ครับต้นมันเฮาสิหมุนมัดนะครับ ปีนี้ผมก็เลยลองเอารั้วไฟฟ้านะครับที่ที่เขาใช้กับแบบรั้ว คอกบัวนะครับที่เขามาทำ